สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวของเล่นใหม่นะครับ robot dinosaur นี่อยู่ในกล่องนี้ ซื้อมาใหม่150 บาทนะครับจะมาวิ่งเล่นกับนี่ dog
ชอบซื้อผีเลย
elephant horse pony
เอาทำเลย
cow
หมอชอบชายหาดของมันหมอ
buffalo นี่ครับ
ขอบคุณนะ
โอเค อันนี้คือด้านหลังด้านบนด้านข้าง
ชายหาด
นี่ก็ด้านล่างนะใส่ถ่านวิ่งได้นะ
ใช่ เพราะว่ามันมีใครมาซื้อไอติมนี่ไปชายหาดไม่ได้ใช่ไหมนอน ครับชายหาดไม่เอา ชายหาด นี่ก็ไม่มีเลยก็นี่ก็คือ
นะครับไปเรียกว่าฝ้ายหน่อยไปเรียกว่าฝ้ายหน่อย
เอาฟังขา
นี่ยังกับกิ้งก่าเลยดู มันวิ่งสินะ นี่มันกิ้งก่าชัดๆเลยนี่นะ
ชายหาดกับไอติม ถ้าใครอยากมาเนี่ยตอนนี้ซื้อ
Buffalo
เลยอ่ะ ขอซื้อไอติมหน่อย
Pony
ค่ะ ซื้ออะไรคะ
Elephant Dog
นี่ว่ารถกล้วย
กลับมากลับมาทางตันแล้วกลับมา
ค่ะ ป้ายิ้มให้นะคะ ที่อยู่ใกล้ ระวัง
โอเค สำหรับวันนี้ก็ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย
มีลูกช้างด้วย